สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพ้อกับบ่าวเก่งอีกคือเก่าพี่น้อง วันนี้จะพาพี่พาน้องมา หาปลาข่อนคือเก่าครับ เพราะว่า งวดที่แล้ว คลิปที่แล้วเราเราเอาบ่หมดหาบ่หมดพี่น้อง คลิปนี้ก็จะมา พาพี่พาน้องมาจับปลาข่อนคือเก่าครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะ หาปลาหน่อยไปเฮ็ดปลาร้าแหละพี่น้อง เพราะว่า มันหลายอยู่ก็เลยว่าจะ เฮ็ดปลาร้าไปกินครับ นี่ครับเมื่อวานเราหาแปลงนี่ ยังหาบ่หมดดอกพี่น้องเดี๋ยวไปแปลงนาด้วยแล้วครับ อยู่หลังบ้านเรานี่แหละ โอ้นกกันหลายพี่น้อง เต็มเลยครับ ช่วงนี้ก็ นาเกี่ยวเขาครับ ปลาข่อนก็จะหลาย เอ่อตอนน้ำมาหลายๆนี่แถวนี้ท่วมหมดแล้วครับนี่ แต่บ่ฮู้ว่าปลาใหญ่มันไปไสหมด มันอยู่ในร่องนี่พี่น้อง ตุบตับตุบตับเลย โอ้ เดี๋ยวจะเอาในร่องนี้ละพี่น้อง นี่ละ หาเบิ่งในร่องนี้ละครับ อันนี้ก็ หลายอยู่พี่น้องจุบจับจุบจับเลย นะครับ เอา เดี๋ยว รอเบิ่งพี่น้อง มันรุดอยู่ข้างล่างนี่พี่น้อง โอ้ มันรุดอยู่ในขี้โคลนนี่ครับ เต็มเลยพี่น้องเพื่อนนะมันรุดอยู่ข้างล่างพี่น้อง แต่ลูกปลาค่อนี่ก็คงจะเอาไปปล่อยคือเก่าครับ เดี๋ยวมันนี้เอา โอ้พี่มันรุดอยู่ข้างล่างพี่พี่น้อง เต็มเลย เอาพี่น้องเดี๋ยว อันนี้ อันนี้ยังไม่ได้จับเลยพี่น้อง เอาเข่งมาเลยมานี่ เอา กะว่าจะมาเอา หาปลา ปลากระเดือดนี่ไป เฮ็ดปลาร้าครับ สมสมปลาหน่อยนี่แหละ แต่มันคือ มันคือออก มันตัวหน่อยผดว่า เรื่องไรพี่น้อง ออกดากมั้ง อ๋อ งูมันไงโพด <laughs> เอาพี่น้องเดี๋ยวขอเวลาจับก่อนครับ ครับผม ก็ต้องยุติก่อนพี่น้อง เพราะว่า ปลามันทับกันครับ ทับกันเราบางบางส่วนนี่ผมจะเอาไปปล่อยครับนี่คัด คัดลูกปลาคอออกมาก่อนเอาเอาเอา คัดลูกปลาคอออกมาครับ นั่นโดดอีกแล้ว อันนี้จะเอาไปปล่อยพี่น้องนี่ จะเอาไปปล่อยแล้วก็มีลูกปลาหมอน้ำนี่ เห็นไหมพี่น้องมีลูกปลาหมอจะเอาไปปล่อยคือกันครับ เพราะว่า จะเอาแต่นี่ครับปลากระเดิดเท่านี้ นี่นะครับพี่น้องจะเอาแต่ปลากระเดิดนี่เท่า เอาไปเฮ็ดปลาร้าครับ ปลาหมอหน่อยนี่ก็จะปล่อยมัน ปล่อยหมองเก้านั่นแหละครับ ไปพี่น้องเพราะว่ามันมีเอ่อลูก ลูกปลาคอนี่ปลาคอหน่อยอยู่ใต้นี่ก็หลายอยู่ก็คาดออกบ่หมดพี่น้องอย่ามันตาย ก็ยุติก่อนพี่น้อง อันนี้ก็ยัง ยังเก็บบ่หมดดอกครับยังเด่นอยู่ เพราะว่าบ่ได้เอา สวิงมา แต่จับมือดิบๆครับนี่ ยังดิ้นอยู่เลยครับยังมีอยู่หลายอยู่ เอาแค่ร่องน้อยๆนี่แหละครับ หลายโพด อันนี้ก็ เต็มครับ ไอ้ทั้งพุ่นก็ยัง มองนกอยู่ครับยังน้ำหลายอยู่ น้ำยังหลายอยู่ ก็เอาแค่นี้แหล้วครับแล้วก็มี ไอ้มองที่หาเมื่อวานอยู่ฟังฟังตรงขามกันนี่ ก็ยังดิ้นอยู่พี่น้องยังบ่เอาหรอก ยุติก่อนมือนี่ เดี๋ยวเอาปลาไปปล่อยก่อนพี่น้อง มันก็ถือลำบากครับมาคนเดียว มันต้องถือสองมือนะพี่น้อง เอาพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ้งตอนที่ ปล่อยปลานะพี่น้องเดี๋ยวคัดปลาปล่อยเนาะ ไปเดี๋ยวรอรอเบิ้งพี่น้อง ครับผม ก็มาหอดแล้วพี่น้องโอ้กว่าจะมาหอด ทุลักทุเลพี่น้อง นี่ครับ เอามาเป็นเข่งเลยพี่น้อง โอ้ถามมาเต็มเข่งกับบ่หมดหรอกครับ ปลาหลายโพด ต้องยุติไว้ก่อน ห่อนพี่น้อง อ่าชุดนี้ก็ จะปล่อยก่อนครับ เดี๋ยวมันจะตายเดี๋ยวค่อยมา หาอยู่ได้เข่งนี่ครับพี่น้อง อันนี้โอ้ เป็น ครับอาจจะสั้นๆนะพี่น้อง นี่ครับ เดี๋ยวจะปล่อยมันก่อน ปล่อยให้มัน อยู่ในร่องนี่แหละครับ ร่องนี้มันลึกอยู่พี่น้อง น้ำไม่แห้งง่ายดอก ให้เขา เอาไป ยังไม่ ไป โอ้หลาย คลิปที่แล้วก็มาปล่อยหลายแล้วครับคลิปนี้ก็ หลายคือเก่า ก็หลายรอยโตแล้วครับอยู่ในนี่ คนละ คัดเอาลูกปลาหมอปล่อยครับ โอ้ลูกปลาหมอนี่กำลังใส่เบ็ดเด้อพี่น้อง นี่ กำลังปักเบ็ดเลยครับนี่ นี่ครับใส่นี่ กำลังปักเบ็ดเลยนี่พี่น้อง แต่โอ้นี่มีตัวหนึ่งตัวใหญ่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาตัวใหญ่นี่ปล่อยก่อน คอครับ เอาไป อืม ปล่อยแล้วก็กินคือเก่าเด้พี่น้อง <laughs> บ่แม่นว่าปล่อยแล้วบ่กินปลา ก็คือเขา ยังหน่อยอยู่พี่น้อง โอ้กำลัง กำลังปักเบ็ดพี่น้อง มาคนเดียวพี่น้องสาวสันบ่ได้มาสาวสันเฮ็ดเอ่อ ขนมอยู่บ้าน เพิ่น จะลองเฮ็ดขนม เอาพี่น้องเดี๋ยว ขอเวลาคัดปลาก่อนพี่น้อง ครับผม ก็คัด คร่าวๆกับพ่อแล้วแล้วล่ะพี่น้อง นี่ครับปลาที่เราจะไปเฮ็ดปลาร้า ก็จะคัดไว้แต่ปลากระดีเนี่ยครับ ส่วน เครื่องคู่เลยพี่น้อง ลูกปลาหมอครับลูกปลาข้อน้อยครับ ปล่อยครับพี่น้อง โอ้ ไป โอ้แตกสดๆเลยพี่น้อง เอาไป อยู่นี่ละ ไปแล้ว เดี๋ยวเขาค่อยมาหากินอยู่ข้างบ้านนี่เลยพี่น้องนี่ละ โอ้เมื่อยพี่น้อง <laughs> จับปลาขอนแค่นี้ก็เมื่อยอยู่ดิ แดดมันห่อนนะพี่น้อง อันนี้ก็ พอได้อยู่ครับ ไหหนึ่ง หลายเติบอยู่ ก็บ่ได้ เอามาหลายดอกครับ ถามมา เมื่อนั่นโอ้โหเข่งนี่บ่พอใส่ดอกพี่น้อง มันเมื่อย มาคนเดียวครับ โอ้ย อ่าครับคลิปนี้ก็ อำลาพาจากแล้วพี่น้อง ไปพอกันคลิปหน้าครับผม ตอนแรกว่า จะเอาแบ่งลูกปลาหมอไปไว้ปักเบ็ดน้ำ ช่วงนี้ก็บ่ได้ออกไป ปักเบ็ดครับผม ก็เดี๋ยวเอาไว้โอกาสดีๆเนาะพี่น้องตอนนี้ก็เคลียร์งานเคลียร์การอยู่ครับ เอาไว้โอกาสดีๆเดี๋ยวพาลงทงลงทาคือเรา ครับผมคลิปนี้ก็ ฝากกด subscribe กดกระดิ่งให้นำแน่พี่น้อง กดไลค์กดแชร์ให้นำแน่ครับ เป็นกำลังใจให้บ่าวเก่งนำสักคนครับ ครับผมคลิปนี้ก็อำลาพาจากแล้วครับสวัสดีครับ